สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายกุ้งมาแล้วค่ะ แล้วก็สวัสดีทักทายไปยัง เอฟ ซี ซอแอนอรดีและก็บอสบอยศิริชัย ทุกๆท่านค่ะ สุดปังค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เพลงผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ปาเข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนวิวเลยเด้อค่ะพี่น้อง ซอแอนเพิ่นก็ว่าขอบคุณทุกการรับฟังนะคะ เพลงผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังค่ะ ทำให้ยอดสตรีมมิ่งนะคะ ยอดวิวนะคะ ในการ อ่า ในแพลตฟอร์ม YouTube ค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนวิวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปังสุดๆไปเลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ เพลงผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังของซอแอนอรดีค่ะพี่น้องนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยค่ะนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนวิวแล้วค่ะพี่น้องนะคะ แสดงความยินดีกับซอแอนอรดีด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายกุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากเพลงผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังของแอนอรดี ให้พี่น้องรับฟังที่ YouTube Music ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ